สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Tarn Channel นะคะ
วันนี้เราจะมากินแกงเขียว อันนี้มีแกงเขียวหวาน อันนี้ยำตีนไก่ อันนี้แกงหน่อไม้นะคะ
เราจะมาลองยำก่อน
นี่เรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยหิวมาก ลองเอาลองนิ้วไก่ก่อน อุ้ย มือไม้สั่น สั่นระรัว
มันจะขมๆ อืมก็อร่อย
อืม อืม แขนชนกันอะ
มีหมูยอด้วยนะคะ
เป็นแกงเขียวหวาน ปกติก็จะไม่ค่อยชอบนะแกงกะทิเนี่ย มะเขืออยู่ไหน
ก็อร่อย หมูยอก็ใช้ได้อยู่นะ ต่อไป อ้าวทำไมแขนขาวอ่ะ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ คือ the best
คือ
อร่อยไหมนะ
อันเนี้ยเหรอ ก็ ก็ไม่เลี่ยนอ่ะ ก็ ก็ได้อยู่
อืมหน่อไม้อร่อย
เพราะเราไม่ชอบอ่ะ แกงกะทิไง อย่างแกงหน่อไม้อ่ะ แกงหน่อไม้มันใส่กะทิก็จริงแต่ว่า มันจะเปรี้ยวใช่ไหม แต่บางทีไก่บางร้านมันจะหวานไง แกงเขียวหวานมันหวานไปเลย
วันนี้อร่อย ผ่านค่ะผ่านค่ะ มันตักไม่ขึ้นอ่ะ มันเอ้ามันดิ้นอ่ะ โอ้ จับ ถ้าลงอันนี้เดี๋ยวน้อยใจ มะเขือด้วย ก็อันมีหนังไก่อะ ต้องเน้นๆแบบนี้ อืม อืม
อ้าววันนี้สัตว์ประหลาดไปไหนอะไม่เห็น นี่สัตว์ประหลาดไม่ออกเหรอ ปกติจะมี
อุ้ยยุง
ปกติจะมีสัตว์ประหลาดมาด้วยนะเกาะหัว
อุ้ย อุ้ย
บาปกรรมเข้าพรรษา
เอาเหรอฟื้นฟื้น
เบาตูด
ตื่นแล้ว มันจะตบแหลกนะเมื่อกี้เนี่ย อืมอร่อย
อันนี้ข้าวเช้านะเนี่ย แต่กินข้าวเช้าตอน จะหกโมงละ หกโมงเย็นนะคะ
ข้าวเช้าแม่คือมาม่า
งั้นค่ะ เออใช่ข้าวเช้ามาม่า
หนูไม่ได้กินข้าวเมื่อวาน
มาม่ากระป๋องหนึ่งกระป๋อง แต่คือข้าวเช้านี่คือประมาณ เที่ยง อันนี้ข้าวเที่ยงก็คือหกโมงเย็น
แมนแล้ว
แล้วข้าวเย็นเราตอนไหนอะตีสอง
ถูก
ผับปิด
หืมแม่เป็นผัก
ในห้อง หลับตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
อืม อร่อย ถ้าตื่นมาเขื่อมคือแบบไม่เลี่ยนนะ
แต่บางที่ที่มันเลี่ยนเพราะว่าเขาใส่หวานเกินไงใช่ไหมมันก็จะเลี่ยน
มันคือใหญ่
นี่มีอะไรอ่ะนี่เขาแกงใส่อะไรอ่ะทำไมไม่เห็นเลย
ใส่ไก่
วันนี้ก็กินไก่อีกแล้ว
ไม่ยุ่งไก่
มีแต่ไก่เนี่ยวันเนี้ย
อร่อย
วันนี้เข้าพรรษาไปทำบุญที่ไหนมาบ้างคะเนี่ย แต่สำหรับเรา อยู่ละแวกแถวๆเนี้ยค่ะ วันก่อนเราไปมาแล้ว เพราะจะไปวันเดียวกับคนอื่นเขาเนี่ย รถมันจะติด
เราไปล่วงหน้ามาแล้ว
เราไปล่วงหน้าแล้ว ไปล่วงหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปตบท้ายหลังเขาอีกทีหนึ่งเขากลับขึ้นมาเราค่อยลง
ก็คือช่วงนี้เขาเที่ยวเขาค้อกัน
อ๋ออยากไปอ่ะบรรยากาศ
อยากไปภูทับเบิก
หมดหมดหน้าหน้าหมดหน้าฝนยังไง ก็ยังดีเนาะ
อย่าง เรามีแผนนะคะ
มี plan
ตอนนี้คือใจอยู่นู่นแต่ว่าเก็บตังค์ก่อน ตัวพร้อมตังค์ไม่พร้อม
ไม่รู้ร่องรอยหายไปไหน
อืม
ทำไมเขาใส่ไก่เยอะจังเนี่ย
อ่ะก็เขาใส่ให้ก็ดีแล้ว
ไม่ชอบเยอะเกิน คนอื่นอาจชอบนะแต่เรา ชอบ
ชอบมะเขือ
อืม คนอื่นเขาชอบเนื้อใช่ไหม เราแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เน้นผักหน่อย เพราะผักไม่ค่อยมีไงใช่ไหมล่ะ ถ้าร้านอื่นนะมีผักล้วนๆเนื้อไก่เนื้อหมูไม่ค่อยมี
มันจะมีหนังด้วย มะเขืออยู่ไหนอ่ะ
วันนี้ฝนไม่ตกนะเข้าพรรษาเนี่ย ใช่ไหม
ยุงกัดบวมเป่ง
งั้นเราอยากได้แบบเอาเลือดแล้วกัน กับมะเขือ
แต่แต่หนูไม่กินเลือด
แต่คนเขาก็บอกนะว่า ไม่ให้กินเลือดไก่ แต่ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เพราะช่วงนั้นน่ะจะแบบจะกินบ่อยมาก ชอบมามาผัด
มันเลี่ยน อืมอันนี้อร่อย ต้องกินกับหน่อไม้นะจะแบบ
เราอยากกินผัดหน่อไม้ แต่ผัดหน่อไม้ก็เผ็ดแบบเผ็ดได้ใจเลย หน่อไม้ก็จะใหญ่ไปไหนก็ไม่รู้ดูดิ ดูชิ้นมันแบบใหญ่มาก
แม่ค้าเป็นคนใจกว้าง
เท่าฝาบ้านนั่นนะ ดูดิเนี่ย ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นเล็กนะเนี่ยมันมีชิ้นใหญ่กว่านี้อีก เคยเห็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลย
เป็นแผ่นเลย
โอ้โหมันใหญ่มากเลย
ต้องกินกับมันเข้ากัน
โอ้ อุ๊ยเสียงอะไร ต้องเอาแบบกะลาแล้วมันจะแบบเสียงไม่ดัง
ดังกกกกกก
นี่มันดัง กินแบบเหมือนแบบสมัยโบราณอะที่แบบใช้มืออะ คงจะหกเลอะไปหมดนะ
คำเล็กๆไม่ต้องกินคำใหญ่
หมายถึง
ๆข้าว เฮ้ยทำไมเวลาแบบใส่ลงไปแล้วสีมันเป็นกลายเป็นสีเนี่ย
ข้างหน้ามันเป็นกะทิแตกมันไง เหมือนเวลาเราเคี่ยวอย่างเงี้ยกะทิกับไอ้มันของของไก่อะมันจะออก
นี่นะคะ
กินแบบเรียบร้อย ผ่อนผ้าเขาไหม
หนูไม่ร้อนใช่ไหม
หึ
นี่คือกินแบบเรียบร้อย
อืม
ถ้ายังเยอะไปเอามาใหม่ นี่นะคะก็จะกินแบบเรียบร้อย สักหน่อย
เรียบร้อยมากเลยใช่ไหม อืม เรียบร้อยมากเรียบร้อยเกิน
ถ้ากินแบบไม่เรียบร้อย
โอ้โหสุดยอด เต็มเหนียว อันนี้มีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ย นิ้วไก่ เราอยากกินยำไส้ตันอะ ยำไส้ตันนะคะไส้ตัน นี่อะไร ปีกไก่ มีปีกด้วย แทะออกไหมเนี่ย ไม่แทะไม่ออก
มือเลย
ไม่เอา ไม่พ้นมือ อืมต่อได้อีก สุดยอดจริง เอ๊ะในนี้ไม่มีนี่
จิ้มมาไม่เป็นไง
เนาะ ไม่มีเลยอ่ะ อยากผิวสวย ถึงบอกว่า นี่เลย เอาทาหน้า เอาไม่ใช่
เนี่ยหมูยอ
ไม่รู้ว่า
สีสวยมากเลยนะ อ่ะโอเค
ต้องกับขนมจีนนะ บอกแล้วว่าจะเก็บไว้ของคุณแก้ม
หมดแล้ว
อะไรอะข้างล่างข้างบนนี้ไม่มีแบบนั้นน่ะ ลำเอียงอะ
ไม่เอาอะไรหรอ
ลำเอียงอะ
ไม่มีเลย
มันไม่มีตัวแบบนั้นเมื่อกี้อะ เนี่ยในเนี้ยมันไม่มีตัวแบบนี้เลย ไหน
คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ช่อง Tarn Channel เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ